เปิดชีวิตสุดสมถะพระเอกตลอดกาล สุภาพบุรุษในใจคนไทย สมบัติเมทะนี ยังคงเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงที่ช็อกหัวใจแฟนๆ อย่างมากเลยล่ะค่ะ กับอดีตพระเอกดังระดับตำนานแอ๊ด สมบัติเมทะนี ได้จากไปอย่างสงบหลังนอนหลับในบ้านพักย่านลาดพร้าว ท่ามกลางความอาลัยของแฟนๆ ที่รักและชื่นชอบผลงานตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น และเราจะพาทุกคนไปดูบ้านพักของสมบัติที่จากไป ซึ่งเป็นบ้านสามชั้นครึ่ง หลังกำลังพอดี อยู่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งบ้านต่อเติมด้านบนเป็นไม้ผสมปูน ซึ่งใช้สีทาเรียบง่าย สีขาว สีฟ้า และสีน้ำตาล โดยรั้วของบ้านนั้นจะเป็นรั้วเหล็กธรรมดาธรรมดา ทาสีฟ้า ภายนอกจอดรถยนต์ได้หนึ่งคัน ซึ่งเป็นรถยนต์ใช้งานไม่ใช่รถหรูแต่อย่างใด โดยบริเวณบ้านนั้นปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากมีข่าวการเสียชีวิตของอดีตพระเอกดัง ก็ทำเอาหลายคนนั้นอยู่บริเวณใกล้เคียงกันพากันมาดู และส่งสมบัติอย่างมากมาย ขณะเดียวกันสมบัติเมทะนีจัดเป็นอีกหนึ่งพระเอกดังที่แฟนๆนั้นชื่นชอบอย่างมากมาย เพราะด้วยผลงานการแสดงและวินัยในการทำงานที่ดี รวมถึงความมีน้ำใจโอบอ้อมอารี และสมถะของเขาที่ทำให้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยต่างพูดถึงในความดีของเขาอย่างมากมาย มีแฟนคลับท่านหนึ่งของสมบัตินั้นได้มาเปิดเผยความรู้สึก รู้สึกเสียดายและเสียใจต่อการจากไปของคุณแอ๊ดอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นไอดอลและเป็นพระเอกที่ชื่นชอบ เขาเป็นคนน่ารักแสดงเก่งและใจดี อีกอย่างชอบที่เขาไม่ฟุ้งเฟ้อ แต่ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ